ประหยัดครบคุ้มกับ Power Rack รุ่น PT50 ท็อปสุดของ Home Use จากแบรนด์ IRONTEC เครื่องเดียวที่ครบทุกฟังก์ชัน ประยุกต์เล่นได้หลากหลาย เหมาะสำหรับสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ โครงสร้างผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักการเล่นได้สูงถึง 135 กิโลกรัม มาพร้อมกับ J-Hook และ Safety Spotter Arm เล่นได้หลากหลายครับ Squat Deadlift Bench Press และอื่นๆอีกมากมาย multi-function จริงๆครับเครื่องนี้ และยังมีความปลอดภัยสำหรับมือใหม่ ด้วย safety ตรงนี้นะครับ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุระหว่างการออกกำลังกายได้ดีเลยครับ ด้านบนนะครับจะเป็น pull up bar นะครับใช้ฝึกดึงข้อสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อหลังเราครับ ตรงนี้เลยครับจะเป็นที่เก็บแผ่นน้ำหนัก แล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นคงของตัวเฟรมด้วยครับ PT50 นะครับเป็น Power Rack ที่ครบสุดสำหรับ Home Use ใช้พื้นที่ติดตั้งเพียง 1.6 ตารางเมตร ประหยัดพื้นที่ใช้งานแต่มากไปด้วยฟังก์ชัน ต้องเครื่องนี้เลยครับ Power Rack รุ่น PT50 จากแบรนด์ IRONTEC ครับ